เอาละขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะ ก็กลับมาอีกแล้ว
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
กับเกม ดีดีเกมเดิมเนี่ยนะฮะ ดูกันว่าตอนนี้ผมจะได้เล่นอะไร
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ผมว่าเปิดได้หมดเลยอะทั้งหยอนทั้งนาครอสได้หมดเลย แน่นอนว่าป่าไม่ควรเปิดช่วงแรกอยู่แล้ว ถ้ามองว่าเป็นตูเลนเหรอ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ซีซีมาจากตัวไหน จะเป็นแต่โอเมก้าตัวเดียว อู้
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
ไบรท์เหรอ อย่างนี้ผมน่าจะเล่นตัวเบิร์ดได้
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เอ้า มันไม่มีรูนเก้าสิบเหรอ ผมว่าผมจัดเซตมาหมดแล้วนะ ไม่มีได้ไงวะ เอา เออช่างแม่ง นาคอส โอ้โห ถูกแล้วมัน สไลด์เข้ามาอันติเลยผมนี่
เหลืออีกสิบวินาที
ถ้ามันจะเอาต่อนี่ผมสวนหลับได้เลยนะ เอาล่ะทุกคนไปเจอกันในเกมเลยครับผม
เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
มาแล้ว
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ขออนุญาตลดเสียงนิดนึง ดังเกินนะ มันก็ยังแรงอยู่ดีแหละ ฟาร์มอย่างไว อุ้ย ตูเลนตายปะน่ะ โอ้โห
First blood!
ซาต้าฟิกมาเก็บเลย ซาต้าฟิกมา เจ็บเอาเรื่องนะ มีโอกาสไปจบก่อน เพราะว่าเรามีโลมาช่วยฟาร์มนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคีปมันจะเดินกลับไปทำไม เสียเวลาฟาร์ม อะไรนาคอส ระวังจะตายเอานะ
An ally has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
อ่า นะ นี่นี่ Holy Summoner เริ่มออกฤทธิ์ว่ะ อืมว่าโดนหอกสลิมอีกด้วย อืมจังหวะนี้สวนดีป่าวะ
You have defeated an enemy.
อ๋อจังหวะนี้ผมจะสวน
Enemy has been defeated.
เอาลดคูลดาวน์ด้วยดีกว่า ไม่ใช่บูไม่ใช่บูผมหายแล้วเหรอวะคนดูโอ้ยังยังไป ใช้ได้ตลอด ว้า ไปเอาเลส
An ally has been defeated. An ally has been defeated. ลุยได้ Ultimate!
โดดฮึบอืมฮึบตาย เล่นลึกกันนักก็ระวังจบชีวิต แค่นั้นแหละ
An enemy has been defeated.
ซาต้า เอาซาต้ามีบิน
Enemy ultimate.
แล้วก็มาโดนชัตดาวน์ให้กูซะ
Shut down.
วิตังมันก็ไม่ค่อยห่าง แต่อะไรหลายๆอย่างค่อนข้างนำ ดักนาคอสมาเอาบูดิน
An enemy has been defeated.
แต่จังหวะนี้มันตายได้นะ โอเค
Shut down!
รอด
An enemy. Your team has destroyed a tower.
มันเข้าลึกไปด้วยแหละเมื่อกี้
An ally has been defeated.
ตู้เลนตายอะไร เฮ้ยวันเดอร์ตายแล้ว
An ally has been defeated.
มันก็คงจะไม่กล้าเล่นเยอะหรอกเออฮาราถอยเลยนะ มันบินใส่ขาเราอีก ผมเข้าไปมันไม่ตายนะ อะไรอะไร
An ally has been defeated.
ตูเรนจะตายอย่างนั้นเลย อุ้ย
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy double kill. Double kill.
รอจังหวะดีๆ มันรอดหลายทีแล้วนะ หรือ damage กูยังไม่ไม่พอก็ไม่รู้
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
อุ้ยอย่างนี้เสียป้อมกลางอู้ timing เสียเลย
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
อุ้ยซิปเปิด map ไปแล้ว ซิปเปิด map ไปแล้ว
An ally has been defeated.
อืมถอยมา อาจจะเสียป้อมบน
Your tower has been destroyed. Ultimate!
An ally has been defeated.
แหม
An enemy has been defeated.
รอดไป
An ally has been defeated.
ถอยเลย รอดักจังหวะสอง
Shut down.
ตอดเลือด ไม่กะเอาตายอยู่แล้วตอดตอดเฉยๆเอาให้มันเจ็บๆแล้วกล้าเข้าสุด
Your tower has been destroyed.
ไม่ใช่ว่านาคอสมันจะได้กลับ โอ้ยแมปเริ่มโดนหลอกแล้ว โอ้ยมา อืมไปก่อนเลยไม่ต้องเล่น
Ultimate. Enemy ultimate. An ally has been defeated. Onslaught.
ไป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 
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Shut down. Olympian Steel! Overwhelming fury!
คิดว่าพี่จะเบิร์ดเองไม่ตายเหรอ
Dominating. An ally has been defeated.
ขอข้ามันบินเลย
Your team has destroyed a tower. Enemy ultimate.
อุ้ย
Shut down.
เดี๋ยวแรก
You have defeated an enemy.
อุ้ยตายแล้วนะ โอเมก้าสวยก่อนเพื่อน โอเคเราจะรอดแหละ โอเค ดู
An enemy has been defeated.
แค่ซาต้ามันยิงตูเลนก็จะตายแล้วอะ อะไรวะ
An enemy has been defeated. Enemy onslaught. Enemy double kill. Your tower has been destroyed.
อ๋อตาย
You have defeated an enemy.
มันรอดอีกนะ
Enemy dominating. Shut down.
ฆ่าเพื่อนกูก็ไปตายซะ รีบตีมันเลยคอสมาเกิดแล้ว อนาคตโผล่เลยจ้า
An ally has been defeated. Olympian Steel! Overwhelming Fury! An ally has been defeated.
อุ้ย เฮ้ย
Shut down!
ไอ้ที่ไม่เอาตายเลยโอ้โห อ๋อ โอเค
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
พยายามแบบตายไปแล้วกัน
You have defeated an enemy.
เกือบแห้ง เกือบแห้ง ไม่รู้ว่ามันเปิดดาร์กอยู่หรือเปล่า เอาดิเจ็บทุกแผลเอาดิน้อง ไปไปอ่ะไปไป
You have defeated an enemy. Double kill.
หมดตี
An enemy has been defeated.
แต่การเสียสละก็คุ้มจริงๆ
Shut down. Double kill. Aced.
น่าจะจบได้เลยนะ บอกเพื่อนครับ ทำไมทำไมไม่ปล่อยกลาง อุ้ยโจ๊กเอ้ยมึงทำอะไรอยู่
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
จบได้โอเค ถ้าเกิดใคร คือแบบ เจอสถานการณ์แบบนี้ ถ้ามั่นใจว่าลาดได้เข้าไปเลยฮะ ยังไงก็คุ้ม ถ้าเราถ้าทีมเราฆ่าได้หมด อ่า มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละฮะถ้าทีมเราฆ่าได้หมด อืม เอ็ม วี พี ก็เป็นใครไปไม่ได้ เดี๋ยวมาดูว่าทำ damage ไปเท่าไหร่ นี่สกอร์ตามนะยังชนะ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะอยู่นะ โอเคครับทุกคนถ้าเกิดใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเจ็บคอช่วงนี้นะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบาย